True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา นันทวงศ์ตำแหน่ง Expert Service ประจำ True Sphere สาขา Central Festival Eastville ขออนุญาตนำส่งและ demo รอบประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ แนะนำโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อล่วงหน้า Samsung New Galaxy ซี โฟร์ และ Z Flip เจ็ด ให้น่าสนใจค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sphere Dream อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ Sphere Dream ขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษต่างๆสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อล่วงหน้า New Samsung Galaxy ซี โฟร์ และ Z Flip เจ็ด ค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาเรียนเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ ในส่วนนี้นะคะสำหรับ Samsung New Galaxy ซี โฟร์ และ Z Flip เจ็ด ค่ะ ก็จะมาในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ที่มากกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกว่าการพับที่เคยเจอมานะคะ และในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถรับได้ที่ True และ ดี แท็ก ค่ะ การันตีส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ต้องการจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในส่วนนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ True Shop ค่ะ True Sphere True Branding หรือว่าจะเป็น ไลน์ at True Store หรือจะเป็นการจองผ่านช่องทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมีเครื่องเก่าค่ะ สามารถนำมาแลกเครื่องใหม่ได้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับลูกค้า True และ ดี แท็ก ค่ะ สามารถนำอายุการใช้งานมาแลกเป็นส่วนลดได้นะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถแลกรับสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ แคมเปญนี้ชื่อว่ายิ่งอยู่นานยิ่งลดเพิ่มค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะซื้อเครื่องเปล่านะคะ จะได้รับในการเพิ่มความจุฟรีถึง สอง เท่ามูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถเลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย จะได้ดูในเรื่องของกีฬาดังระดับโลกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรับชมความบันเทิงแบบครบครันตลอด หนึ่ง ปีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมในส่วนของ ไอ ชี อี ค่ะ Netflix ค่ะ TrueVisions Now นะคะ หรือว่าเป็น beIN Sport ทั้งช่อง หนึ่ง และช่อง สาม ค่ะ อีกทั้งยังได้รับในส่วนของการเล่น GeForce Now แบบ Unlimited นะคะ นานถึง หก เดือนด้วยกันค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถนำบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการนะคะนำมาผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะคะ หรือว่าแลกรับเครดิตเงินคืนได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องการที่จะผ่อนด้วย Paynext Extra นะคะ ในส่วนนี้สามารถผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน และยังได้รับเครดิตเงินคืนถึง ห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ และลูกค้าที่ลงทะเบียนความสนใจนะคะ ในส่วนนี้ก็จะได้รับอะแดปเตอร์ฟรีนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และจะได้รับในส่วนของการคุ้มครองจอฟรีนะคะ สอง ปีค่ะ จากทาง Samsung นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆที่ที่ทาง Sphere Dream ได้แนะนำไป ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามได้กับ Sphere Dream ได้เลยนะคะ To Sphere Central Festival is Still ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ Sphere Dream ต้องขออนุญาตจบ live demo เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ